เสียงเพลงที่เคยขับกล่อมให้เกษตรกรเพลินใจ ยามนี้กำลังขับกล่อมฝูงเป็ดให้สุขสันต์หนึ่งในวิถีแห่งความสุขของคนบ้านป่าเหมือด ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เกิดขึ้นหลังจากได้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจดี สุขภาพดีชีวีมีสุข โดยมีสสส.ให้การสนับสนุน เพื่อมุ่งสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้เกิดขึ้นกับชุมชน นำไปสู่การมีสุขภาวะที่ดี ด้วยการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ดำเนินงาน
ปัญหาที่คล้ายๆกันเลยที่เรานำมาดูเนี่ยปัญหาอันดับต้นๆก็คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะคะอันดับต้นๆเนี่ยปัญหาทางด้านปากท้องของประชาชน ถ้าประชาชนเนี่ยมีสุขภาพจิตดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะหันมาดูแลสุขภาพกาย สุขภาพกายเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของโครงการเราจะทำไงดีให้เศรษฐกิจดีก็เลยนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยที่ว่า คณะกรรมการในหมู่บ้านนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขเนี่ยนะคะช่วยกันคิดจัดทำโครงการเนี่ยค่ะเสนอไปที่สสส.
ชาวบ้านจำนวน 45 ครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้จากการอบรม ศึกษาดูงาน และได้รับเงินทุนจำนวน 500 บาท เพื่อไปประกอบอาชีพตามความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความต้องการของสมาชิกในโครงการ
มีคุณหมอ อนามัยเนาะเปิ้นก็มาติดต่อแม่หลวงบ้านนี่ก็ พอแม่หลวงบ้านได้รับโครงการนี้เข้ามาปุ๊บก็มาประชุมเพื่อนลูกน้องว่า ใครสนใจพ่องไงกะ โครงการสสสนี่ แล้วก็เลยเข้าร่วมเป็นลูกสมาชิกกันนะ
เงิน500นะเขาสามารถ อยู่ได้จนตายนะเจ้า ตลอดชีวิตเนาะจนตาย เพราะอะไรอย่างถึงว่าจนตาย เพราะว่า เขาสามารถเลี้ยงไก่น่ะคือมันต่อกันไป แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเหมือนกับกบก็เหมือนกัน ถ้าเขาบ่ล่ม เขาจะบ่ล่มบ่อเขาจะทำของเขาไปเรื่อยๆอีนะเจ้า
มันไม่ค่อยได้ซื้ออะไรอ่ะเพราะเราปลูกในสวนเราก็เก็บสวนเราแทนที่เราจะไปซื้อ10 บาท20 บาทเราไม่ได้ซื้อแล้วนะเราก็เก็บของเราไปกินไงพี่น้องเรามาแล้วก็แจกเขาไปเขาก็ไม่ได้ซื้อได้แล้วเราอยากกินของเขาเราก็เอาของเราไปแลกของเขาเขาก็เอาของเขามาแลกของเราเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกันเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะไม่ต้องได้เสียเงินค่ะ
การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ และการทำบัญชีครัวเรือน เป็นอีกหนึ่งการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ที่ช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจของคนบ้านป่าเหมือด ให้กลับมายั่งยืนอีกครั้ง ความเครียดเรื่องปัญหาปากท้อง จึงถูกแทนที่ด้วยสุขภาวะที่ดีของคนในชุมชน
การที่ว่าเจ้าบ้านจะมาทำจดรายละเอียดอย่างต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ความเคยชินของเปิ้นแม่นก่อฮะคือทำง่ายๆไปก่อนรับจ่ายฮะขอให้รู้ว่าอันนี้คือรายรับเน้ออันนี้คือรายจ่ายเน้อเพื่อให้เปิ้นเกิดความเคยชินแล้วต้องทำเป็นประจำเน้ออย่างค่ะ บ่ใช่ว่าพอจบโครงการแล้วก็ยั้งไปเลยฮะ
เขาก็มาทำแบบว่าเลี้ยงไก่กับปลูกผักไว้กินเนี่ยถึงเวลาถึงมื้อมาเนี่ย เขาจะต้องการตรงนั้นแล้วก็ ทั้งๆในเงินเราเมียก็ทำได้ <laughs> คือสบายใจตรงนี้
ตอนแดดร้อนๆไก่มันจะเครียดไงถ้ามันฟังเพลงแล้วมันจะไม่เครียดไงมันจะสบายใจของมันเหมือนกับเราฟังเพลงนั่นแหละค่ะสุขภาพดีมากแฟนเป็นเบาหวานก็อยู่กับไก่ก็ไม่เครียดเบาหวานน้ำตาลก็ไม่ขึ้นตอนแรกแกผอมเดี๋ยวนี้แกก็อ้วนขึ้นมาไงดีมาก
วันนี้เกือบทุกครอบครัวในชุมชนบ้านป่าเหมือด ได้ก้าวเท้าเดินบนวิถีทางแห่งความพอเพียง กลายเป็นหมู่บ้านเศรษฐีที่ร่ำรวยรอยยิ้ม ร่ำรวยน้ำใจ และร่ำรวยสุขภาพที่ดี ทั้งหมดนี้คือความสุขที่สามารถแบ่งปันกันได้อย่างไม่มีวันจบสิ้น
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ